อรุณสวัสดิ์เช้านี้ครับ สุขสันต์ อีสานบ้านเกิดนะครับ คุ้มบ้านโป่งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทัศนศึกษาบ้านโป่ง สักหน่อยนะครับ ดูชีวิตชาวบ้านนะครับ ถ้ามีเวลาก็อาจจะคุ้มรอบคุ้มบ้านเลยนะครับ ถ้าไม่มีก็ เอาตามที่ได้แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นต้นกันเกลาต้นแรก ของบ้านนะครับ ซึ่งปลูกไว้นานแล้วนะครับ แต่ว่า ไม่โตเหมือนต้นโน้นนะครับ ต้นอยู่ทุ่งนานี่โตกว่านะครับ ไม่ใช่สิต้นนี้เป็นต้นที่สองครับ ต้นทุ่งนาเป็นต้นแรกเนาะ เดี๋ยว พาไปเบิ่งคุ้มเพื่อนอาสาวเป็นคุ้มแรกนะครับ เฮ็ดอย่างนี้
แล้วผักบุ้งให้เขาล่ะ
อ๋อ ขายก๋วยเตี๋ยวบ่
อืม
ผักบุ้งปลูกไว้ไสนี่
ฮังเกอร์ฮังเกอร์อยู่
อ๋ อ
งามคือหยัง
บางทีบ่ได้อยู่ได้เซา
อืม
รับเงินซุมื้อนะครับ
เลยเศร้า
ไผว่าอยู่บ้านเฮาบ่มีแนวสิเฮ็ดกินนะ
โอ้ บ่อึดเวียก แม่เขาหาเงินน่ะบ่มีสงสัย
แม่น
แต่ว่าเขาบ่ให้ ปลูกให้เขาซื่อๆ
บ่ให้ตัวมันดูแลคนบักหลายหนึ่ง
อืม
อีเดียว ขายก๋วยเตี๋ยวดูแลคนเบิดบ้าน
นั่นละ
ต้อม อันกล้วยหอมนี่คือบ่ปลูกไปขุดไปปลูกพุ่นแน่นี่
หาบ่งอเขาก็บอกเขาก็
ว่าสิคุบอยู่นั่นเดี๋ยวมันก็ใหญ่น่ะ
น้อยบักหลายนี่นี่นั่นอันหอยเดือคือบ่เก็บ
ไม่เถื่อนใช่เนาะ
นั่นนี่หอยนั่น
มันกินจนตาย
หอยทากนี่
หัวมันจะกินได้หัวใหญ่หู
กินบ่ได้บ่
เขาบ่อยาก
นี่ก็กล้วยหอมแม่นบ่กล้วยหอมเขียวหรือหอมทองวะ
หอมเขียว
หอมเขียวที่ขุดไปปลูกพุ่นเดี๋ยวให้พวกมาขุดไปปลูกมื้อนี้ มันหน่อใหญ่ บักหลายหน่อหนึ่ง5-6หน่อพุ่น
ไงถ้าพูดออกอะมันสิจำมันสิมีนอเดียวเห็นบ่ขั้นตัดนอออกสิมีแต่เขาขึ้น
แม่น ถ้าบ่ตัดออกมันบ่ใหญ่เด้ เดี๋ยวเขามาตัดออกมื้อนี้เดี๋ยวเขาก็ลืมเอาเสียมนี่มาเนาะ ลืมเอาเสียมเดี๋ยวจะเอาปูมึงติล่ะนี่กล้วยหอมทองครับเอากล้วยหอมเขียว บ่ทันได้ปลูกอยู่โคกหนองนาเดี๋ยวไปปลูกจังหน่อยนี่ นี่เบิ่งแปลง ผักบุ้งครับผักบุ้ง แบบบ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ผักบุ้งบ้านเฮานี่เดี๋ยวบ่ได้ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนะครับเดี๋ยวเป็นแปลงผักบ่ได้นี่ นะครับ แปลงผักไว้ขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวครับ อีนี่น้อยมันขายตอนมึงไปตลาดบ่ เอารถคันใดไป ไปซาเล้งนั่นล่ะ กูบ่ไปเด้อ กูจะปลูกต้นไม้ นี่ก็ตัวนี้ผัก ไผ่ยายแดงกันบ่นี่ ฮะผักยายนุ่มบ่นี่ โอ้นี่ครับนี่ผัก ปลูก ขายให้ร้าน เฮ็ดข้าวปุ้นเนี่ยเอ้ยเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะครับ แล้วก็ปลูก ไปตลาดเนี่ยมื้อนี้ไปตลาดจ้ะหลายบ่ยายนุ่มนี่ ไปตลาดหลายบ่นี่
ได้อยู่
ไผอีหน่อยขายให้เขาบ่ อยู่นี่จะมีมือขายของบ้านนะครับ นะครับเห็นบ่
ไป
ปุ๋ยนี่บ่ได้ใส่มีแต่ขี้งัวและขี้ไก่นั่น
ไก่
ขี้ไก่นะครับใส่ขี้ไก่ นี่ผักแพรวของเจ้ากันบ่ นะครับ พยายามสิให้เป็น ไร้สารที่สุดครับ ตรงนี้ ดินน้องสาวครับตัวนี้ดินน้องสาวอยู่ กรุงเทพซื้อไว้นะครับเห็นว่าสิปลูกเฮือนนะครับ ผมบอกให้ไปปลูกอยู่ข้างนอกก็บ่ไปเนาะ มักอยู่แหย่อยู่ซิ่งกันเอาแล้วแต่เขา นะครับ ความจริงดินน้ำทางมันมีอยู่ครับให้ไปปลูก เขาอยากได้เป็นของเขาก็ ดีครับดีซื้อไว้เพราะว่า อนาคตมันหาซื้อยากนะครับ ส่วนของคุณเป็นอ้อยผมครับเนี่ยเดี๋ยวมื้อนี้สิ แบ่งไปปลูก โคกหนองนาแล้วนะครับเพราะว่าปีกายผมปลูกไว้เนาะ นะครับเดี๋ยว ยุงสิหลาย นะครับ มื้อนี้พายางบ้านครับบ่ทันได้ใส่เสื้อผ้าเลยครับอาบน้ำแล้วเมื่อกี้นี่ นะครับ นี่เป็นดินในบ้านนะครับ ปลูกไว้เพื่อขยายพันธุ์นะครับเพราะว่า ปีกายนี่ ผมได้พันธุ์มาจากลุงเนาะ แล้วก็หาหม่องปลูกบ่ได้เนื่องจากว่าโคกหนองนาเพิ่งกำลังขุดเนาะ ก็เลยปลูกใส่นี่ไว้ก่อน เพื่อที่อยู่นี่ก็สิปลูกหญ้าครับปลูกหญ้าให้งัวกิน แต่ปีกายนี่ปลูกอ้อยไว้เดี๋ยวยุงสิหลายนะครับก็ต้อง หื้อออกนะครับ ให้พี่น้องอยู่ สบายๆนะครับเดี๋ยวตัดออกแล้วก็จังสิตัด หญ้าพวกนี้ออกนะครับ นี่คือบรรยากาศยามเช้านะครับ อยู่บ้านปง นะครับตำบลหนองทะนามนะครับ บรรยากาศสบายๆนะครับ กล่องมันหลายตัวหลายมือกับบังเจ้าของกัน นี่ก็บ้านน้องทรายครับ นี่ก็บ้านน้องสาวหลานสาวนะครับ เวิ้งนี้เป็นดินพ่อใหญ่ผมเบิดครับนี่ แต่ว่าก็แบ่งปันกันไปละนะครับ เหลือผู้ละเล็กละน้อยนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งมุมนั้นครับ เป็น บ้าน เป็นคอกงัวหมูนะครับท่านรองนายกอบต.หนองทันน้ำ เดี๋ยว พามาเบิ่ง รองนายกอบต.หนองทันน้ำครับ เฮ็ดกิจการ เลี้ยงงัวนะครับ เป็นงานอดิเรก เอาตัวปล่อยมันไว้ในนี่เว้ย
เอาออกมาหมู่บ้าน
ไอ้ ขี้งัวไว้ลงหน้าแล้วไว้ยังนี่ เออเดี๋ยวกูจัดการสั่น เออ บ่ออกเดี๋ยวกูหาคนมาออก <laughs> มันต้องแห้งกันบ่มันจึงเอาออกได้ง่าย
แม่น
เออ
เอาบ่ได้น้ำหนัก
เออ
เปียกนั่น
เดี๋ยวมาเหมาเดี๋ยวมาเหมาเลยนะครับ <coughs> เหมาใส่โคกหนองนาครับ เวียกหลายครับ รองนายกนะครับทั้งเวียกบ้านเวียกราชการนะครับ เขาต้องเฮ็ดงานเต็มเวลาไหม แม่นบ่
แม่น
เต็มเวลาเนาะ เออนะครับบ่คือแตะกี้ว่างนะครับแตะกี้พ่อ แตะกี้เป็นกำนันเป็นนั่นเป็นนี่พอมีเวลาส่วนตัวมีเวลาว่างนะครับ แต่ว่าก็ ยังไงครับ ใจมักทางนี้ว่าซั่นเอาจัดไป นี่เป็นแปลงหญ้าเพิ่นครับเนาะ เบาๆนะครับ ใส่อยู่นี่เนี่ยกับใส่อยู่โคกหนองนาผมนั่นนะครับ เพราะว่า นอกจากสิเป็นเสี่ยวผมแล้วก็ยังเป็นน้องเขยผมพร้อมนะครับ นี่ก็อุปกรณ์นะครับนั่นก็เฟื่องนะครับ นี่เบิ่งบรรยากาศนะครับอยู่กลางบ้านเลยนะครับนี่อยู่กลางบ้าน แต่ว่าก็ ดีจักหน่อยที่มัน เป็นชุมชนบ้านเฮานะครับ ที่บ่ได้ส่งกลิ่นเหม็นอิหยังนะครับ เป็นขี้งัวธรรมดา นะครับขี้งัวธรรมชาตินะครับ นี่ฮะ เดี๋ยว เพิ่นคั่วนี่เราเพิ่นก็สิไป เลี้ยงกาแฟผมมั้งครับนี่ นะครับ เอาพอดีมีครูบา มาบิณฑบาตครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่บาตรจักหน่อยครับ แถวนี้คือปลูกหญ้าไงตอนนี้
ปลูกมันบ่เกิด
มันบ่
เอาหญ้า เป็นคนมาหว่าน
เออ ปลูกเอาโลดแล้วนี่มัน เขาสั่งก็ปลูกเนี่ยเปียที่ล่ะเนี่ยเปียเขาเอามาออกหลายนี่
แบบใด
เนี่ยเปียต้นน่ะแบบอ้อยนี่
นี่อยู่
เออเขาปลูกหั่นอยู่ใส่ท้องนาบ่
แม่น
เออ นะครับนอกจากจะใส่
ยามฝนตัวนั้น
แปลงนี้แล้วนะครับก็ใส่แปลงท้องนาเนี่ย แปลงโคกหนองนาผมเนี่ยนะครับ
หาฝนมันกัดมันสิบ่เกิดนะ ก็คืออ้อย
บ่
มันสิเกิดเชื้อราแดงๆ
อ๋ออืม สิมาปลูกก็ใหม่ครับ สิมาปลูกก็ใหม่ก็เลย อาบน้ำไว้ใส่เสื้อผ้าไป
ปลูกใส่
ปลูกอยู่นี่ครับกับปลูกโคกหนองนา
อ๋อ ปลูกหน้าเขาเอง
ปลูกหน้าเขาเองครับ
นึกว่าไปปลูกสวนสาธารณะ สาธุสาธุ
พอดีละเด้ใส่บาตรเดี๋ยวขอพรหลวงพี่พร้อม
อ้าวรับพรเด้ออิชิตังปัจจิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวโนสุขัง พะลัง อัจโยโหตุ
หลวงพี่อ่องนะครับ ไก่ตัวบ่นี่ โอ้ ที่เขาพ่อเลี้ยงไก่คือบ่ขากินจังซั่นนี่ เดี๋ยวมื้อนี้กูเอาขากินบ่ต้องแนมกันดอกกูเอาขามื้อนี้ล่ะ เออเป็นรองนายกอะ เออ เมื่อคืนเขาก็กินไก่พวงละตัวหนึ่ง บ่ เดี๋ยวให้จับเอาเบิดล่ะ เออเดี๋ยวให้จับเอา อีหยังอยู่นี่คือขวดนมขวดน้อยแต่เช้าแต่นี่ ฮะ เอาหยังก่อนเอาหยังก่อน
อยู่หันน่ะยังว่า
เอาหยัง
น้อย
ฮะ
ผมน้อย
โอ้ยเอาแต่เช้าแท้เนาะ
เอาแต่เช้าเนาะ
เบิ่งครับ
เอาได้
บ้านเฮาเบิดแต่เวียกเฮ็ดเบิดแต่รายได้
โอ้ย
ว่าสิเฮ็ด
ได้ ไป
แรงไหนมันได้แดงเก็บผักบุ้งกับได้บักหลายนึงหั่นน่ะ
แม่นอยู่ได้ ได้เฮ็ดหยังมันฮอด
ครับชีวิตบ้านเฮาครับสบายๆมีแต่พี่มีแต่น้องครับนี่ อีกจัก5 ปีข่อยมาอยู่นำเด้ออีกจัก5 ปีข่อยมาอยู่นำเด้อ
จังได
เออ
พ่อหาบ่แนมเบิ่งนี่มันหยัง
โอ้ <laughs> เดี๋ยวปีหน้าข่อยมาอยู่ข้าวปุ้นปีหน้าข่อยมาอยู่ข้าวปุ้น
ว้าวสิตายก่อน
โอ้ มันลงหน้าแต่เช้าเว้ย เนี่ยมันปลูกมันในหน้าเขาได้ครับ
กระจายแล้วเจ้าใส่ต่อ
อิหยัง ยังบ่เกี่ยว
บ่เกี่ยวหยังก็เป็นหน้าที่ของเจ้าข่อยมาฮอดข่อยดู
เออ กูเฮ็ดรถไว้แล้ว ไผเติมเติมฮอดยามใช้กูใช้ตัวเนาะ
แต่พ่อผิดอยู่ซื้อมาไปกินรอดมาไหวโลดดิพ่อผิดบ่อยู่กินรอดว่างเปล่า
เนี่ย นี่ซาเล้งนะครับ
ใส่กับบ่มี
เฮ็ดไว้ ใส่โคกหนองนานะครับ
ว่าเบิดหลายหายกินแต่เอาแต่
ผู้ใดอยาก
เบิดแล้วเนาะ
ใส่เติมน้ำมันใส่เอา นะครับผู้ใดอยาก ใส่เติมน้ำมันใส่เวลาแต่เวลาตายไผก็ซ่อม
ใช่
<laughs> เออ
ใช่บ่อยู่บ่มีเด้น้ำมัน
บ่
ใช่อยู่เต็มมีอยู่ตลอดเด้
เออ เดี๋ยวกูเติมมื้อนี้เดี๋ยวซื้อโบนัสให้ขวดหนึงมื้อนี้ เออเอากูขี่ไปนี่กูขี่ไปปลูกกกไม้ซื่อเนาะ เฮ็ดไว้ให้แล้วเนาะ พากันอยากขี่ก็เติมเอาตัวเนาะ
กะตีแปะกะตีกะเตะไปเตะมาใส่บ่อยู่
นี่ ตัวนี้ซาเล้ง
เออเต็มมันแหละ
ผมทำไว้เพื่อให้น้องๆใช้นะครับ
เพราะว่าเราไปเราก็สิซื้อมาไว้เทื่อละสองกระติกโลด
อันนี้เป็น จักปีแล้วคือพี่นี่
ห่วย
3-4 ปีเนาะ
3-4 ปีละ
โค้งมันโอเคบ่
โอ้มันนี่สุดยอด
โค้งนี่เขาซื้อจากบ้านเฮาเนาะ
พ่อใหญ่อาจแล้วแต่ว่าของกูแปะแล้วว่ามันบ่ดีเท่าตัวนี้
มันน้อยบ่อ๋อบ่
แพงกว่า
ตัวนี้ดีกว่าบ่นี่
ตัวนี้เล็กมันละว่าเล็กมันแข็งแกร่งกว่า
เออมันเป็นเหล็กไอ้
มันอันเส้นอันนี้มันก็หนากว่า
แม่นเนาะ
อ๋อแปะเส้นมันบาง
ตอนแรกว่าจะซื้อจากที่อื่นนะครับแต่ว่าพอดีบ้าน
ว่ามันจะว่าก็ว่าดีก็จะเอาของเจ้าคนเจ้าของไปเฮ็ดอีกกลับมาก็บ่เฮ็ดให้คือคนคือกัน
อยู่บ้านเขาก็เฮ็ดนะครับ ก็เลย บ่คือจังซี่บ่
ก็เดิน มันเตี้ยมันบ่ได้ส่วนจังซี่
โอ้บ่
มันสร้างเดียวกันอยู่บ่จังว่า
เอาบางทีมันก็เป็นโชคเด้นะครับ
ฮะ
บางทีก็เป็นโชคไปตลาด อยากไปมันอยู่แต่ว่า เดี๋ยวปลูกก็ใหม่ดีกว่า พอสิย่างรอบบ้าน ให้มันทั่วนะครับก็บ่ได้สมเพราะว่า พ่อ ครูบาพ่อหลวงพี่ก็เลย มาใส่บาตรเนี่ยเฮ็ดบุญให้ พ่อใหญ่แม่ใหญ่กับแม่นะครับ ก็เลย ถ้าลองเดียวคนเลี้ยงกาแฟก็เลยหยุดซ้ำนะครับเดี๋ยวมื้อหน้าจังพ้อกันใหม่นะครับมื้อนี้คลิปนี้ ซ้ำนี้ก่อนนะครับ ฝากความคิดฮอดคิดถึงลูกหลานเหมือนปงเหมือนน้องธนามทุกคนนะครับที่อยู่กรุงเทพกรุงไทยนะครับ ตอนนี้บ้านเฮามันเป็นอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะ ทีมบริหาร ชุดใหม่ของ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองน้ำนะครับ สิทั้งพัฒนาการอยู่การกินเศรษฐกิจทั้งพัฒนาการศึกษาพัฒนาพื้นที่นะครับ เพิ่งคำว่าปีแรกนะครับจะมีการสอบถามตลอด ขาดในเรื่องประมาณนะครับ แต่บอกไว้เลยว่า ธกส.ให้กู้สำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลเพื่อพัฒนา หลายด้านนะครับทั้งการศึกษาทั้งสาธารณประโยชน์นะครับ โดยเฉพาะการขนส่งกันอย่างนี้เพื่อการเกษตรนะครับ เพื่อพัฒนาพี่น้องบ้านเฮา นะครับฝากพี่น้องลูกหลานแล้วก็ฝาก ผู้บริหารของแต่ละตำบล นะครับ พัฒนาบ้านเฮาพร้อมกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ